อย่างไร แต่ละเขามาเฮ็ดอย่างกันเนี่ยเขาว่าตกแต่งอะไรกันอยู่นะ
โอ้แข่งขันกันเนาะว่าทางนี่
ป๊า ด ยานแต่บสนาแต่ละทีมเฮ็ดคักเฮ็ดแน่พี่น้องคุณน่ะ
เจ้าไปตั้งตัวในเขา
คุณน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เกิดอะไรขึ้นนี่ก่อร่างสร้างตัว
เกิดอะไรขึ้น จัดเต็มทุกงานนะคะ
ป๊าดอันนี้ทีมไหนทีมไหนจ้านี่
ฟอยูค่ะร้านฟอยู
ไม่
ไอไอของของพี่เบพี่บีพี่ซี่
แข่งขันอยู่ทีมไหน
อ๋อ ก็มาของที่แม่แซมมี่ไงคะที่มาทำรวมให้อ่ะค่ะ
โอ้คนบ่ได้บอกว่าที่ไหน
อ๋อ
อ๋อ
ผมไม่มันมัน
เป็นเป็นเป็นหน้าเป็นหน้างานค่ะ เป็นรวม
อ๋อ อ๋อ เป็นรวมเหรอ
มามา
ครับพี่น้อง ตรงนี้เหรอครับทางเข้า ใส่คนอยู่ใส่เบิร์ด คนไม่ใส่เบิร์ด ข้างในเขาเริ่มแล้วบอก
ไปสอบผมบอกเลยว่าไปสอบนี่
จี
เนี่ย
เขาเปิดไฟเปิดจอบไปยังไงห้องเมืองเรามัน
เนี่ยพี่อามนั่งยังไง
ป๊าดพี่น้อง เวทีชีวิตสวัสดีครับป๊าด
พยายาม
รายการที่พี่บอนี่พี่น้อง รายการทีวีไหมนี่
พยายามที่เกียจเนี่ย
สวัสดีครับ
ใส่ชุดนอนมาบอกว่าไง
จัด
ชุดนอนจังได
มาแล้วไม่มาห่วงหรือไง
บ่หูจักชุดคุ้มชุดหยัง
พอเบิ่งเพิ่นเผินน่ะนะ
พยนุ่มท่วงข่อยว่าชุดข่อยสีชมพูบ้านเราบ่จะของว่ามันหมูอีด แหงชมพูของเขาอีก
หมูหมูแม่จ้าง
หมูแม่หมูยังก่อน
หมูแม่จ้างของหมูเถ่า
ป๊าด
เออ
กรรมการแม่คือโพดใช่ไหม
การ ป้าดอัน
กรรมการทั่วโพดใช่พี่น้อง
เฮียหน่อยพี่ดิวน้องนุ่น
ป๊าดรายการทีวีด้วยนี่
เอาที่บ้านพี่แยกที่บ่มี
คนกรรมการจ้า
เอาบ่เป็นให้เขาในตี
เป็นทำไม
โอ้ย
เขาเป็นเจ้าของช่องทีวีวันนี้นะ
ปาด
อันนี้เขาเป็น <coughs> เขาเป็นดาราแล้วนะสวัสดีครับ
เลิศ เลิศ
ป๊าดพี่น้องทีวีไหมนี่
ใหญ่มาก ช่องไหนนี่ครับ
แน่ใจไรน้องบิ๊ก แน่ใจว่าทีมไหนจะชนะไปพาไปดูก่อนไปดูจ่อๆก่อน เกินจริงมากเราเช็ดกล้อง เอากระเป๋าวางไว้ตรงไหนล่ะพี่หนุ่มเอาไว้นั่นแหละ เอาไว้นั่นล่ะ ป๊าบกรรมการเท่าไหร่นี่พี่น้อง กรรมการเขาได้นี่ กรรมการผู้ตัดสินเวทีชีวิตซีซั่นสอง นี่สี่ทีม สี่ทีมมีใครบ้างดูซิเห็นบ่ สี่ทีมมีใครบ้าง พูน่ะ ซีซั่นสองนะจ๊ะ โพดโผมากจ้า โพดโผมาก ผู้ใหญ่บ้านเอากาแฟร้อนไหมพะนะ มายามใดมาย่ามเขากินแล้วทันทีพี่เจนเกาหลี โอนเงินมาจะไปซื้อเองดอก เจ้าซื้อมาข่อยก็ อิ่มแล้วปันนาสจิมาฮอดจอดถึง ไม่ได้เพื่อนกันได้ดา นี่นะครับกับเวทีชีวิตซีซั่นสองปีนี้ใครจะมง ปีนี้ใครจะได้รางวัลที่หนึ่งเอาแต่ว่าทีม A B C D แล้วปีนี้ไม่ได้แค่ว่ากรรมการตัดสินเด้ เอฟ ซี ทางบ้านก็จะตัดสินด้วย เอฟซี
พี่กายผู้บิวมันบ่ได้
พี่กายครูบิว แล้วกรรมการไม่ไม่ได้ตัดสินแค่กรรมการเด้ตัดสินรวมไปถึง
เอฟ ซี ผมมัน
แฟนคลับด้วยแฟนคลับที่ที่ดูรับชมอยู่ทางบ้าน จริงๆอันนี้คือบอกเลยพี่นุ่มปากมูไหนใครแน่เพจเพจเพจปากมูใครตัวไหนนะ รวมไปถึงเลยแหละเออ ปาด ทีวีอยู่ที่นี่พี่น้อง มั่วเช็ดคักอยู่เด้อ ประกวดการแข่งขัน ปาด ปาดรายการทีวีปาด โตเกียวพัฒนาเนาะ โตเกียวพัฒนาเนาะพี่น้องพูดนะ พูดนะ ปาด แล้วแต่ละทีไปซุ่มซ้อมกันแบบสุดๆบ่เห็นหัวเห็นหางเลยบ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย พูดนะ สปอนเซอร์เขาครบวันนี้มันมันมันไก่มันเกินวันนี้ ไปโทษขอสปอนเซอร์ก่อน อันนี้เฮียหน่อยนะครับจากมาลำไอดอลพี่น้องอันนี้พี่ดิวธีรพัฒน์นะครับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ นานุ่นนะครับก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเราเราปีนี้เราเอากรรมการคนใหม่หมดเลยไม่เอากรรมการเก่านะครับ เพราะว่าแต่ละปีมันก็สิแตกต่างกันไปแต่ละปีก็สิบ่คือกัน นะครับพี่น้อง ชนะรางวัลที่หนึ่งนะครับได้ไปรางวัลที่ชนะนะครับมีสิทธิ์คนที่ชนะอันดับหนึ่ง ปักไป พี่นุ่มปักไป โอ้ยพญายนุ่มสร้างอยู่นี่ลืมเดี๋ยวนี้ ปักหมุดจ้าขายตัวจ้า ห้องสามพันไปนี่ขายตัวนี่ production ไปแล้วแปดแสนเก้าแสนพี่น้องซื้อตัวซอยไข่เด้อ ข่อยต้องเอาเงินไป จ่ายส่วน อันยังก่อนศิลปินพาไปเที่ยวฮ่องกงอีก ก็เหมาะสมแหละคนที่ชนะเนาะเพราะว่าเขาเขาเขาก็ฝึกฝนกันแบบสุดๆรอบนี้อลังการมากนะครับรอบนี้บอกเลยไม่ธรรมดาบริเหตุบริธรรมดารอบนี้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่จัดใหญ่จัดเต็ม จัดใหญ่จัดหนัก อย่างไร เสียงผู้ใด เสียงอะไรนะ มันคือว่าผัดพี่ ตำนานซิบบลูด ใช่ใครจะซื้อบัตรจองตั๋วนะครับแข่งขันแบ่งออกทั้งหมดสี่ทีมการแข่งขันแบ่งออกทั้งหมดสี่ทีมพี่น้อง ทั้งหมดสี่ทีมแล้วบอกเลยว่า production เราวันนี้ เอฟ ซี คุ้มค่าแน่นอน เอฟ ซี คุ้มค่าแน่นอนซีซั่นสองครับ ซีซั่นสองกลับมาแล้ววันนี้ซ้อมใหญ่พรุ่งนี้นะครับวันจริง มือวันจริงนะพี่น้อง มือวันจริง
เอา
มันของเราเหรอ อ๋อ คือฝ่าวหลอนตะเวนแทนดอกคือหลอนหลอกตะเวนแทนดอก นี่นะครับสวัสดีครับผม ว้า พยาบาลว่าเป็นชุดนอนพะนะ พยานุ่มแทนทวงกับว่าชุดสีคือสีชมพูคือสีชมพูแต่ชุดเจ้าพยาบาลพะนะ หันไปหาพยานุ่มโอ้ย เขาเรียกว่าชุดคลุมชุดลำลองชุดอันนี้นูน อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับแบ่งออกสี่ทีมใครเนาะชนะเนาะ ใครชนะนะครับรางวัลที่หนึ่งไปฮ่องกงยกทีมไปแค่โฆษณาดิ โฆษณาไปได้ไปดิห้ามดราม่างดดราม่า กับโฆษณาแม่กับแพ้แม่กับข้าสมาธิบหากับต้องแพ้กับต้องมาต้องไปบอกเรื่องใด นี่นะครับทีม A ทีม B ทีม C และทีม D นะครับ อันนี้ครูหนูเล็ก เอออันนี้ครูบี้อันนี้ครูบิ๊กกี้ อันนั้นครูบิว เด็กเราเนี้ยจะเอาอะไรมาแสดงพรุ่งนี้จะว่าเอา เด็กเราเนี้ยเด็กโตเกียวของเราเหล่านี้จะเอาอะไรมาแสดงพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรมาแจกกรรมการกรรมการซึ่งเฮียหน่อยพี่ดิว นานุ่น นะครับ ที่จะมาตัดสิน กรรมการนั่งนี่ดีป่าวะ กรรมการนั่งนี่ได้ไหม น่าจะได้ กรรมการนั่งนี่แล้วก็ อืม แล้วตอนนี้เด็กๆโตเกียวคือพากันไปไหนไม่รู้พากันไปซุ่มซ้อมต่างคนต่างบ่อยเห็นการแสดงของกันพี่น้อง ต่างคนต่างเสี่ยงการแสดงของกันและกันบ่ให้บึง ไปรีซ้อมพี่น้องเอ้ย พากันไปรีซ้อมยานบอสนาไหล พากันไปรีซ้อม พากันไปรีซ้อมยานบอสนายานเพ อยากให้เชิญคนนั้นคนนี้มาใครเข้าใจอยู่ว่าอยากให้เชิญคนนั้นคนนี้มานะ ดมยาก็ แต่ว่าคิวมันบ่ได้แล้วเจอคิวเขาก็บ่ว่าง ยิ่งดังยิ่งไม่ว่างนะจ๊ะ แต่นี่ก็ดังแพงหล่ามากนะกับมิตรพูดดังๆมิตรพูดเก่งคุ้มค่าคุ้มราคาเบิร์ทุกอย่าง เสียในเบื้องแล้วนะ สิไพ่เดี๋ยวนะ ไพ่นอศิษนานอผู้ใดนอ ผู้ใดนอผู้ใดนอ เอาดีเด้อ ร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อวันนี้ คุ้มมากๆบอกเลยว่าการแสดงของเด็กน้อยเรานี่เอามาแสดงกันนี่ปั๊บ คือจริงๆแล้วว่างบที่เราให้ไปมันไม่พอหรอก งบที่เราให้เด็กน้อยไปมันไม่พอหรอกแต่เขาไปหาคอสปอนเซอร์ ไปหางานไปหางานแหลกเอาไหม ไปทำงานแลกเอา อยากไปค่ะบอสบิ๊กแต่ทำงานค่ะ หน้างานก็มาได้นะครับหน้างานกับมาโหลด หน้างานก็มาเลยหน้างานก็มาเลย ใครชนะก็ดีใจหมดแต่ว่าเชียร์ทีมดีไปนะ หลังสันน้อง ชนะก็ดีใจหมดแต่ว่าเชียร์ทีมดีแปลว่า ยังไงนะ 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 พี่ต้องกระเป๋าค่อยเซ็น
นอกไฮบอก
my bag
นี่ครับกระเป๋าอยู่
โอเค
บอขามาจีอีเด็กขาร้อยร้อยร้อย
ขาเลย
ขาพี่อาม ยืมเนี่ย
คนอะไรมีสามขา ขาที่สามยาวจัง
ใส่ถุงเท้า
เอาดีครับ
เอาพูดดิ
ถึงเวลาเขามาปงเป๊ะเนาะ เราตีเราตีเขามุมมันนี่หรอบอกหรือเขาเขาจะมามา
บัวครับเขายังสอบอยู่ห้องสอบตอน
อ๋อ
ว่าสามอยู่บ่ท่านบ่ซั่น เขาเลยเขียนกันอยู่หุ่นเลย
แล้วทีมอื่นเขาตีขึ้นหมดเลยเหรอ
เห็นไอ้น้องมันอันทายรูปเขาแยกกันเขาตอนนี้ตอนนี้ในห้อง
ใช่เพราะว่า
เขาแยกกันเขาซ้อมเพลงเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาซ้อมเพลงอะไรตัวนี้
อยู่ห้องอัดห้องซ้อมใหญ่
เพราะมัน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 ไม่ทันไง
อยู่หลังมอว่าซั่น
อ๋อ
ครับ ว่าสามอยู่บ่ท่าน
เพราะเขาเขาก็เลยอันนี้ไง
แต่ตอนนี้นักดนตรีเรายังไม่มาใช่ไหมครับ
อยู่ตรงห้องซ้อมครับพี่
แสดงว่า
หน้าที่ห้องซ้อม ทีมดีค่ะ ทีมไหนก็โหวตออเดอร์ชอบทีมไหนก็โหวตเอา
A B C E อันนี้ทีม
โหวตละร้อย
E สามคน
โหวตละร้อย
อ่า
คะแนนจากคะแนนจากโหวตน่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์คะแนนมีร้อยคะแนนใช่ไหมครับ คะแนนมีร้อยคะแนนล่ะกะคิดจากคะแนนโหวตคิดจากคะแนนโหวตทางบ้านสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่โหวตเข้ามานะครับโหวตเข้ามาคือทางบ้านโหวตหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหนึ่งโหวต สิบโหวตก็คือหนึ่งพันบาท ยี่สิบโหวต สองพันบาทนะครับร้อยโหวตคือหนึ่งหมื่นนะครับแล้วแต่ว่าเลยว่าคุณอยากโหวตใครก็โหวตเข้ามานะครับ
เอาบอดครับที่พอยิงยกมานั่งสิครับ
ใคร
นี่ดิ
เอาไปได้เจ้า บเกี่ยวเด้อ
ก็ไปใส่ลง
รักนะทุกทีมแต่ว่าเชียร์ทีมบีโอ้รักทุกทีมแต่เชียร์ทีมบี งงมาก
ตันไทยเนาะ
ฉันงงมาก ใครหลุดคน
นิกกี้ <coughs> นิกกี้มาเก็บสายไหมเนี่ยคนที่กองลงหัวถึง
เวทีชีวิต ใหญ่กว่ารอบเดิมอยู่เวอร์อยู่เอาไปถ่าย สีบอสสื่อจังไหนเนาะพี่น้องตัวน่ะสื่อเด้อ ปาดเวทีชีวิตพี่น้อง รอติดตามนะครับ ซีซั่นสอง ใครกันแน่ที่จะ คว้ารางวัลชนะ ทั้งหมดสี่ทีม นั่นคือทีม C ทีม A และทีม D และทีม B ซีซั่นนี้นะครับผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมการตัดสินได้ว่าอยากให้ใครชนะ เพียงแค่โหวต นะครับ หนึ่งคะแนนหนึ่งร้อยบาท ได้ที่บนหน้าจอที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิกเลยจ้า บอกเลยพี่น้องใครบอกเลย เชียร์ทุกทีมพิเศษทีมดีทีม B ทีม B พะนะ เลือดเนาะ นี่ เขาไปซุ่มซ้อมกันจ้าบอกเลยเขาซ้อมซ้อมกันหนักมากยิ่งกว่าไปแข่งระดับชาติ ลีซ้อมสุดๆเพชรลีซ้อม คุณชอบใครคุณเลือกมา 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 โอนไปโหวตจ้าทุกทีมจ้าชอบทุกทีมเลย โหวตละร้อยจ้า โหวตละร้อย ไผ่ราชิธนาจะว่าลูกผู้ใดราชิได้ไปเที่ยวฮ่องกง รางวัลของคุณ เป็นของคุณแล้วแต่คุณต้องแสดงความสามารถให้ได้นะ มามาใครซื้อบัตรตอนนี้บอสบิ๊กขายเองเร็วมามามา ตอนนี้ข้อความรัวมากมา ขอความรัวมากมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เดี๋ยวทยอยส่งลิงก์ให้ มาเลยมาเลย ที่เข้ามาเลยมาเลยวันนี้ขายเองขายเองครับ เวทีชีวิตซีซั่นสองครับ ท่านผู้ชม โห ชอบทีมไหนจ๊ะ คุณพี่ชอบทีมไหนจ๊ะ แม่แม่ชอบทีมไหนจ๊ะโห ปังมาก แล้วแต่ละทีมก็ไม่ยอมกันนะบอกเลย ส่งข้อความมาได้เลยนะครับแอดมินทยอยส่งลิงก์ให้นะครับส่งข้อความมาเลยนะ ส่งข้อความมาเลยนะไหลลื่นๆมาเลยนะ โอนโหวตในค่ายเลยติจ้า โอนโหวตเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าโอนไปบัญชีไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ตอนไลฟ์สดจะขึ้นจอให้อยู่นะ เต็มเต็มจอ แล้วตอนนี้เปิดอันนี้ก่อนนะครับ เปิดรูปภาพ นี่วิธีการโหวตอยู่หน้าเพจโตเกียวเลย โหวตทีม A โหวตทีม A โอนเข้าทยาดาไพซิ่ว โหวตทีม B โอนเข้าณัฐพงศ์ศิริสาย โหวตทีม C โอนเข้าทิวากรโพใต้ โอนโหวตทีม D โอนเข้าธนงศักดิ์คันชบุปผา ทั้งหมดสี่ทีมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนึ่งโหวตเท่ากับหนึ่งร้อยบาท ผลโหวตคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนโหวตและในวันตัดสิน เราจะปิดโหวตทันทีหลังจากจบการแข่งขันนะครับ เราจะปิดโหวตทันทีหลังจากจบการแข่งขัน เราจะปิดโหวตทันทีหลังจากจบการแข่งขัน นะครับ นี่เลยนะครับโฉมหน้าของแต่ละทีมให้ดูเลย C ตัวเป้งๆเลย C A D แล้วก็ B ออนไลน์ใครจะมาแรงฐานแม่ๆใครจะมาแรงก็วันนี้ก็จะเห็นศักยภาพนะครับ อี พี ซีซั่นสองนี้จะเห็นแล้วว่า โซเชียลมันสำคัญ ในวันที่คุณต้องแต่ในวันที่คุณต้องต่อสู้แข่งขันในโลกออนไลน์อ่ะถ้าคุณไม่มีฐานแฟนคลับนะบอกเลยมันก็จะมีผลอยู่แต่ก็ไม่มากเพราะว่าแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุดท้ายแล้วคะแนนโหวตสูงสุดแต่ว่าคะแนนการแสดงต่ำ ก็ไม่ชนะเหมือนเดิมเลยไม่เกี่ยวเลยว่าแฟนคลับในออนไลน์มันเยอะหรือไม่เยอะ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้บ้านที่เขาแฟนคลับเยอะทำยังไง แฟนคลับเยอะก็จริงอยู่แต่ว่าย่ามชนะอีดีเลียวนั่น สมมติว่าคณะกรรมการให้ กรรมการให้คะแนนหนางานหน่อยแต่ว่าออนไลน์มันหลายก็ไม่ชนะดิ ถ้าเกิดทั้งออนไลน์เยอะทั้งแสดงดีมัน balance กันก็ชนะทุกอย่างมันต้อง balance กันแล้วต้องดีจริงๆ ต้องเป๊ะจริงๆ แม่กรรมการมันสิจอบไปบ่ จอบบ่ ฉันกำลังคิดว่า แต่นี้พอดีไหม แต่ว่ามันมันสีจังไหนจังสีไม่เหมือนออโต้ซูปได้ไหม ใกล้ไปใช่ไหม เพราะอิงจาก
เพราะว่ากรรมการก็ต้องอยู่พอก็ต้อง ถ้าเป็นสีต่างเบอร์เม
ตรงกลางๆไหมตรงดีสิตรงไซส์ดีไหมแม่ ประมาณดีไหมแล้วก็แต่ว่าต้องต้องทีมไฟต้องแบบว่า จอดหน้ากรรมการด้วยเวลาพูดแล้วนี่นุ่น
อืม
แถวดีแม่
อาจจะเป็น
เนี่ยดีก็พอดีพอดีดูนะ แถวดีนี่พอดีกรรมการนั่งตรงนี้
นั่น
แต่ว่าพอดี อันสูงไปมันแบบ มันต้องนั่งแบบนี้ใช่ไหม ดี
แง่หน่อย แง่หน่อยนะ ดีอยู่เลยก็ โอเคภาษา
ก็ ประมาณ แต่ก็ไม่สายบอก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตลาดเลยตัวไม่ได้
แล้วมันจะ บอสได้เอาน้องคนเดิมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
แม่เขาเรียกว่าไก่ขวดมันเป็นไปแบบชุด เดินทางเขา นี่นะอย่างเขานี่อย่างเขาเขียนบอกตรง
ต้อง
แม่ก็เสียบาทได้กับลูก
แม่
ขนาดสอง
พ่อ
โ